เมนูวันนี้จะเป็นต้มจืดไข่น้ำกับ มะระผัดไข่นะคะ เริ่มแรกก็ตั้งหม้อใส่น้ำ ต้มให้เดือดนะคะ รอให้เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่คนอร์ก้อน ลงไป และอีกเตาหนึ่งเราก็เปิด ไฟใส่ตั้งกระทะนะคะ เพื่อเราจะทำมะระผัดไข่กัน ใส่น้ำมันเล็กน้อย ปาดน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ กระเทียมเราก็เหลืออยู่เท่านี้เราก็ใส่ให้หมดเลย เพื่อเราจะได้ปั่นใหม่ ในรอบถัดไปนะคะ แล้วก็ผัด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 จนกว่ากระเทียมจะเหลืองหอมอร่อย พอดีเตานี้มันจะเป็นเตาหัวไฟเล็ก มันก็เลยจะไม่ค่อยแรง อีกเตาหนึ่งเราก็จะตั้งน้ำนะคะ รอเดือดเพื่อจะใส่ คนอร์ก้อนลงไป พอกระเทียมได้ที่แล้วเราก็ใส่มะระลงไปผัดๆนะคะ ให้มะระสลด หรือนิ่มขึ้น เอานิ่มตามระดับที่เราต้องการเลยนะคะ ตอนนี้หม้อน้ำก็เดือดแล้ว เราก็ใส่คนอร์ลงไปเลย คนอร์ที่ว่ารอบนี้ได้ลองชิมแล้ว เค็มแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลย คือได้รสชาติแล้ว น้ำน้อยไปด้วยซ้ำ ตอนหลังท้ายคลิปมีการใส่น้ำเพิ่มอะค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันรสชาติเข้มไปนิดนึง ทีนี้เราก็มาผัดผัดผัดนะ ด้วยไฟที่มันเบา ก็เลย กว่าจะทำให้มะระสลดลงไปนี่ก็นานพอสมควรค่ะ ใช้เวลาอยู่ ทีนี้เราก็จะเริ่มมาใส่หมูสับลงไปนะคะ หมูสับนี้ก็ปรุงรสด้วยนิดหน่อย ใส่หมูสับลงไปก่อนเลยให้น้ำซุป มีความหวานของหมูสับ เสร็จแล้วเราก็จะมีลูกชิ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกชิ้นปลา กับลูกชิ้นหือกล้วยอะค่ะ ก็มาผัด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 มะระต่อ ทำสองเตาก็ประหยัดเวลาดีค่ะ ผัดไปตัวหม้อก็รอต้มให้จนกว่าจะเดือด ชิมรสชาติแล้ว เราก็จะมาใส่ ตัว ผงพริกไทยค่ะ เพื่อความมีเผ็ดน้อยๆ แล้วก็ความหอมหน่อยๆ ทีนี้เราก็มาผัดมะระต่อ เราใช้ฝาปิดเพื่อมันจะได้นิ่มขึ้น ใส่ไข่ลงไปค่ะ เราก็จะให้ไข่มันเป็นแบบไข่แดงไข่ขาวแบบแยกๆกันนะคะ ไม่ได้เป็นเหมือนไข่เจียวเลยทีเดียว เราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยนึง ใส่ซอสปรุงรสหน่อยนึงค่ะ และตัวนี้จะเป็นผงปรุงรสค่ะ เล็กน้อย พริกไทยเพิ่มความหอมด้วย น้ำตาลนิดนึง อันนี้ใส่น้ำตาลเหมือนกันในแกงจืด พอไข่เซ็ตตัวแล้วก็พลิกๆกลับๆผัดๆให้ตัวซอสที่เราปรุงรสอะค่ะ ให้มันเข้ากัน มะระนี่ความนิ่มนี่แล้วแต่ตามที่ บ้านไหนชอบเลยนะคะ แต่บ้านนี้ลองทำแบบนี้แล้ว รู้สึกความขมน้อยลง แล้วผัดๆๆนะคะ แล้วก็เตรียมเต้าหู้ไข่เพื่อจะลงในแกงจืดได้ มะระผัดไข่เราก็เสร็จแล้ว1เมนูนะคะ รอน้ำเดือดร้อนแล้วก็ใส่ เต้าหู้ไข่ลงไปเพื่อให้เต้าหู้ไข่ ได้รับความร้อนจากน้ำด้วย แล้วเราก็มาเตรียมอุ่นข้าวกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นปลายข้าวไรเบอรี่ 3 อย่างผสมกันนะคะ แล้วก็ตัก อันนี้มื้อหนึ่งสำหรับ1คน จะอยู่ที่ประมาณ 6-7 ช้อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็ปิดฝาไปเวฟ ตัวนี้เราจะหุงข้าวไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาตักใส่กล่องเพื่อเวฟ เพื่อแช่แข็งแล้วมาเวฟเป็นมื้อๆไปอะค่ะ ทีนี้เราก็ได้เดือดแล้ว อันนี้จะเป็น น้ำมันเจียวกระเทียมอะค่ะ เพื่อความหอมของแกงจืด แล้วก็ได้แกงจืดหอมอร่อยเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยกับเมนูง่ายๆที่บ้านนะคะ